สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นประจำทุกวัน ผมจะพยายามหาเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง Director Silapachai ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม หรือกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมรายการดีๆที่ผมพยายามที่จะสรรหามาให้ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ศิลปชัยเดลี่อยากจะนำเรื่องราวของช่อง Nation ที วี ซึ่งท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกดหนีไปนะครับ ผมอยากจะนำเอาช่อง Nation ที วี มานำเสนอเพราะว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยบอสใหญ่ของ Nation ที วี ก็คือคุณฉายบุญนาคเนี่ยได้ออกมาบอกว่า Nation ที วี เนี่ยยังเป็นเบอร์หนึ่งของช่องข่าวดิจิทัลอยู่ในตอนนี้ ผมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่า หรือยังไงเราก็คงจะต้องดูกันต่อไปครับ แต่ที่เห็นแล้วในขณะนี้ว่าตั้งแต่ Top News ที วี ออกอากาศมาเนี่ยช่อง Nation ที วี คนดูผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันน้อยมากๆจริงๆ แต่สิ่งที่คุณฉายบุญนาคได้ออกมาพูดว่าช่อง Nation ที วี เนี่ยยังเป็นช่องเบอร์หนึ่งอยู่ อาศัยข้อมูลจากปีที่แล้วครับ ซึ่งยังมีทีมงานอันแข็งแกร่ง และเป็นที่นิยมชมชอบของพวกเราคือทีมงานของคุณกนกเจ๊ปอง คุณสันติสุข คุณต้น และคนอื่นๆที่ตอนนี้ได้ยกออกมาจาก Nation ที วี มาอยู่ที่ Top News ที วี ซะแล้วนะครับ Nation แข็งแกร่ง รายได้เพิ่ม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คงเบอร์หนึ่งของช่องดิจิทัล บอร์ดใหญ่ Nation เผยผลประกอบการปี หกสาม ยังแข็งแกร่ง ธุรกิจโฮมช้อปปิ้งดันรายได้เพิ่มขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คงเบอร์หนึ่งช่องข่าวดิจิทัล ขณะที่ปี หกสี่ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะโต หกเปอร์เซ็นต์ หลังเตรียมรุกช่องทางออนไลน์ ขยายฐานผู้ชมเจเนอเรชั่นใหม่ พร้อมผุดธุรกิจใหม่ Nation Coffee เปิดสาขาแรกในเดือนมีนาคมนี้ นายฉายบุญนาคประธานกรรมการบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชน หรือ เอ็น บี ซี เปิดเผยว่า ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทมีรายได้ เก้าร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีกำไรส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่ สี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท มีกำไรสุทธิ สามสิบสองจุดหนึ่งสาม ล้านบาท ปรับตัวลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน แปดสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเติบโตของรายได้ส่วนใหญ่มาจากธุรกิจโฮมช้อปปิ้งที่ปรับตัวสูงขึ้น ท่ามกลางผลกระทบจากเศรษฐกิจที่มีผลทั้งอุตสาหกรรมสื่อดิจิทัล ส่วนเม็ดเงินโฆษณาแม้จะได้รับผลกระทบบ้าง แต่บริษัทมีการกระจายรายได้ในส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้น จากการปรับโครงสร้างทางธุรกิจก่อนหน้านี้ไม่ได้พึ่งพิงรายได้จากโฆษณาเพียงอย่างเดียว จึงทำให้ลดผลกระทบและยังสามารถสร้างกำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมทั้งยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในช่องข่าวดิจิทัล ส่วนการรายงานข่าวยังคงจุดยืนเดิมในการนำเสนอข่าว ที่ตามข้อเท็จจริงและความรับผิดชอบต่อสังคม ผ่านทั้งช่องทางทีวีดิจิทัลและออนไลน์ ซึ่งในปีนี้ทางช่องทางออนไลน์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นจากรายการใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาและแตกต่างจากช่องทางทีวีดิจิทัลจากฐานผู้ชมส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อายุเฉลี่ย สี่สิบ ปี และจะเพิ่มกลุ่มเจเนอเรชันใหม่เข้ามาผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งจะเริ่มเห็นตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป นี่คือผลประกอบการที่คุณฉายบุญนาค บอสใหญ่ของ Nation ที วี ได้แถลงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ และยังยืนยันนะครับว่า Nation ที วี ยังเป็นเบอร์หนึ่งของทีวีดิจิตอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการข่าว ผมไม่ทราบว่าคุณฉายได้แอบเข้ามาดู Top News ที วี หรือยังว่าปัจจุบันนี้มีผู้ชมมากมายสักเท่าไหร่ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในช่วงนั้นทีมงานของคุณกนกยังอยู่นะครับ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงานอันมีคุณภาพนั้นได้ออกมาหมดแล้ว ก็คงจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลงอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่คุณฉายได้กล่าวก็คือจะเพิ่มธุรกิจกาแฟขึ้นมา คือจะเปิดร้าน Nation Coffee กลายเป็นว่า Nation ที วี ก็จะเป็นสถานีโทรทัศน์ที่มีแฟรนไชส์สำหรับขายกาแฟอีกแล้วในอนาคตนี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ